เอายัง โอเคไปนะ โอเคเข้ากล้อง ครับผมสวัสดีครับพูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มนะครับวันนี้คุณพี่ผู้ชายจองคิวมาหลายเดือนแล้วนะครับก็สมได้ดั่งใจนะครับตัวนี้เป็นพ่วงข้าง VIP ตะกร้าไซส์จัมโบ้ ราคาค่าตัวเขาอยู่ที่ 17,000 ไม่รวมรถไม่รวมส่งนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสามารถเลือกสีเลือกลายได้แต่ตัวนี้คุณพี่อยู่ เมืองไทยเพื่อที่จะมาพักผ่อนที่เมืองไทยนะครับน่ารักมากๆน่ารักมากๆนะครับก็ วัยเกษียณเนาะ
โอ้
วัยเกษียณมาเมืองไทยวัยเกษียณ
ชอบมาก สวยมาก
วัยเกษียณนะครับเพื่อ
ชอบมาก
จับ ขับขี่ไปเที่ยวในชายทะเลนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวพ่วงดีกว่านะครับตัวนี้ประตูนะครับเปิดแบบนี้นะครับ
โอ้โห
ขึ้นแบบนี้นะครับขึ้นลงง่ายนะครับดูนะขึ้นลงง่ายปุ๊บประมาณนี้เลยนะฮะนั่งนี่เลยตรงนี้เลยนะครับ
5 บาทครับ
5 บาท <laughs> โอเคนะครับตัวนี้เป็นสีเหลืองตัดเขียวนะครับพื้น ตัวนี้นะครับปูด้วยแผ่นยาง PVC กันน้ำนะครับประมาณนี้มีไฟเลี้ยวไฟหรี่ให้เรียบร้อยเลยด้านหน้าและด้านหลังเดี๋ยวมาดูกันปิดประตูไม่ยากปั๊บเข้าเลยนะครับมาดูด้านหลังนะครับ ถามว่าตัวนี้ 17,000 ตรงไหนนะครับตะกร้าจัมโบ้เต็มพ่วงเลยมีมือจับยกให้ขึ้นด้วยนะครับสำหรับท่านที่รักน้องหมาน้องแมวพาน้องหมาน้องแมวไปเที่ยวได้นะครับเที่ยวชายหาดกินลมชมวิวได้สบาย อากาศปลอดโปร่งนะครับเอกลักษณ์ของช่างตั้มนะครับต้องมีผีเสื้อ3ตัวตัวนี้นะครับต้องมีผีเสื้อ3ตัวนะครับถ้าไม่มีไม่ใช่พ่วงข้างช่างตั้มนะครับ มีตะกร้าเก็บของใต้หลังคาโอ้ delay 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 ลืม
Relay.
delay delay
Yeah.
Delay ลืม อันนี้นะครับไฟเลี้ยวเป็น LED นะครับ LED เราต้องใส่ delay ตัวนี้ด้วยนะครับถ้าไม่ใส่ จะเปิดไม่ติดนะครับเราเพิ่ม delay ไปให้ด้วยเรา test เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีตะกร้าเก็บของใต้หลังคาให้ด้วยนะครับ มือจับกันตก ฝั่งคนขับมอเตอร์ไซค์ก็มีให้นะครับคือตัวนี้
สี
นะครับอุ้ยระวังหัวด้วย ดูไฟนะครับดูไฟ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวกระพริบปิ๊บปิ๊บเห็นไหมฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ รายละเอียดขั้นต้นมาดูเหล็กจับกันตกด้านฝั่งมอไซค์ ตัวนี้ ก็มีให้นะครับกระจกมองหลัง เดี๋ยวดึงปึ๊ดเลยดึงปึ๊ดเลยโอเคกระจกมองหลังมีให้ปรับสูงปรับซ้ายขวาได้นะครับ จะมีเหล็กจับกันตกอีกหนึ่งกรณีในที่เรา นั่งด้านหน้า
สีนะสีนะ
เหล็กจับกันตกก็มีให้ด้านนี้นะครับฝั่งนี้เหล็กจับกันตกก็มีให้ประมาณนี้นะครับส่วนด้านหลัง ตัวนี้เราก็ เอ็นไปจับหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่ตรงนี้มันจะติดหัวเรานะครับ หรือจะเอาห้อยของห้อยอะไรก็ได้เนาะประมาณนี้ โดยรวมแล้วนะครับ ตัวนี้สีเหลืองตัดเขียวนะครับ เลือกได้ทุกสีทุกลาย ราคาค่าตัวอยู่ที่ 16,000 17,000 ตะกร้าจัมโบ้นะครับ ส่งพร้อมติดตั้งทั่วไทยนะครับ ส่งพร้อมติดตั้งทั่วไทย เน้นย้ำเสมอว่าส่งพร้อมติดตั้งทั่วไทย พ่วงข้างช่างตั้ม รับสั่งทำตามแบบตามสีนะครับ ไม่ได้ตามใจช่างนะครับ คุณลูกค้าต้องการสีอะไรเลือกลงได้เลยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook หน้าเพจ Facebook นะครับ ตอนนี้ยอดผู้ติดตาม 80,000 กว่าคนแล้วนะครับ ยอดผู้ติดตาม 80,000 กว่าคนแล้ว โอ้ thank you thank you ครับ ขอบคุณครับครับผม
เก่งมาก
ยอดผู้ติดตามแบบ 80,000 คนแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางครับผม สวัสดีครับ